สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ LPG นะครับ ครั้งนี้เราก็มา cast เกม A.V.A เหมือนเดิมนะครับเรามาอยู่กับผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนะขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครบ้างเนี่ยเหมือนมีเหมือนเดิมนะครับมีพวกไก่มาเป็นผู้ช่วยผมนะครับด่าน
โอ้ โห
อ๋อไม่
นี้ก็เป็นด่านแบบโมโมนะครับเป็นโมโม โมด่านโมโม โอเคครับยิงไป เกมนี้มีภารกิจด้วยนะครับด่านนี้อุ้ย
อะไรโมโมอ่ะ
มึงยังไง
ที่ว่าโมโมอะไรโม
ด่านโมโมครับ
อ๋อ
อย่าเดี๋ยวติดเลทยิงดิ
เดี๋ยวกูนำไปก่อนนะ
โอ้ยเชี่ยไฟด่านนี้นะครับต้องระวังไฟนิดนึงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูนำไปก่อนนะ
กูตามมาเนี่ย โอเค ด่านนี้ก็เดินไปเปิดประตูบ้างอะไรมั่งครับก็
เฮ้ยไอ้รอกูด้วยไอ้พิธีกรรายการ LPG เนี่ยนำหน้าชิบละ
นำหน้าอะไรครับอยู่ข้างหลังคุณนะครับ
เมื่อกี้นำหน้ามาครับ
ผมนะครับ
ไม่นำครับ
KBG ครับ
เดี๋ยวมึงจะโดนแก๊ส LNGV ตุน
ระวังไฟครับไป
ตรงนี้นะครับยากครับ
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปนั่นเองครับเดี๋ยวผมไปจัดการเอง
ไปครับ เฮ้ยมึงไปนั่นดิ ไปเปิดปลดล็อก
เดี๋ยวผมจัดการเองทุกคนช่วยผมด้วยนะครับ
อุ้ยเฮียกล่องฟับเปิดปลดล็อกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูล้มแล้ว
เฮ้ยเฮียเอาลูกหมด
กูล้มแล้วไม่ช่วยกูด้วยอ่ะ
มึงอย่ากากดินุเอ้ยเฮียไม้มึงกอกแกกอุ้ย โอ้ เฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย ใครเปิดที่เปิด เอ้ย
กด เอ้ยมันเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไอ้เฮียนุกมาดิมาตรงนี้ดิ
ไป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 
เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียมึงมาเยอะเลยมาเยอะตรงนี้มาเยอะ ไอ้เฮียใครเก็บลูกกระสุนวะ
เก็บกระสุนก่อน กูนี่แหละ
กูขอมั่งไอ้สัตว์
<laughs>
โอเคครับตอนด่านนี้ระวังไฟด้วยนะครับ โอ้โหเชี่ยกูตายเอ้า
เฮ้ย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 ดูกูล้ม
ไอ้ไฟกูล้มแล้ว ไม่มีใครช่วยครับ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยใครนำหน้าไปแล้ววะ
โอเคจบด่านนี้ละ มาขึ้นมาบนลิฟต์ครับกดนี่เปิดประตูฟับ ยิงหน้าแตก โอเคครับ อุ้ยโอ้โหเหี้ย มากันอย่างเหี้ยนะครับนั่น
อ้าวกูล้ม
โอ้ย เหี้ยทำไมมึงล้มบ่อยอย่างวะไหม
เออไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยพยาบาล
กระสุนต้องเติมกระสุนตลอดอะ
นาย กด บังครับบังครับ โอเค
เฮ้ยกระสุนกูเอาไอ้ขวย
โอ้ยโอ้โหเกือบ
ไปเลยไปเลยมาแล้วมาแล้ว
ไปต้องไปเปิดประตูนะครับรอให้ไฟมันเข้ามาครับรอจนกว่ากำแพงจะ
ผิดทางไอ้สัส
เปิดไฟนะครับ
โอ้ยกูเปิดประตูไฟใช่ไหมล่ะ
โอ้ผิดทาง
อ๋อ
ผิดทาง
โอ้ยรถระเบิด
วิ่งไปผิดทางเกินเดินไฟแล้วอะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยล้มล้มล้มกระสุนกระสุนกระสุนเย่ เฮ้ยไฟเอ้ย ยิงยิงครับนี่นี่เอ้ยเหี้ยตกใจตกใจตกใจ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ไปไป
เออ
ยิงแป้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 ง
ไก่รับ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  เชี่ย ไก่รับ ใครเปิดทางนี้ครับ
เฮ้ยบักบักกูบักกูบัก
ไม่ เอาไอ้เหี้ยเปิดไปดิ เฮ้ย
กูติดเฮ้ยกูติดไปไม่ได้
คุยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะกินนกไข่แยกโอ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ผมเป็นเจ้าของรายการครับ
เดี๋ยวกูจะแบนรายการมึง
อย่ามาอย่ามาวิ่งไปต่อครับตรงนี้
กูรายการกูก็มีรายการเหมือนกันนะ
ระวังไฟด้วยนะครับด่านนี้ต้อง
ตรงนี้ยากเลยนะครับตรงนี้ ผมเปิดประตูเอง
ไหนอุ้ยอีเชี่ยไฟ ด่านนี้เป็นเกี่ยวกับไฟครับ ภารกิจเราก็คือมาช่วยร้อยตีเอ้ยร้อยอะไรวะ
ร้อยโท
ร้อยโถนะครับ
อีฟ
อีฟนะครับ อีฟหรืออีว่า
อีอีอี
อ่านยังไงครับคุณอ่านยังไง
ชื่อว่าอีอี
มัน E E V A ครับ
อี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 
อีอี
ว่า
ครับอีว่า
ไปขึ้นไปเลย
บางคนก็อ่านว่าอีว่าบางคนก็อ่านว่าอีฟนะครับตกลงมาอ่านว่าอะไรเนี่ย
อีอี
อีฟมากกว่ามั้ง
อ้าวขึ้นมาแล้ว
อีอี
ผมว่าอีฟนะครับใครเอ้ยผมว่าอีว่า
บอกว่าอีอีไอ้
อีโพ่ง
เดี๋ยวปาเบิร์ดบูม
ไก่รับไก่รับบูมเอายังไม่โดน
มึงอะรับไม่ใช่ไก่อะ
เอ้ยไปตามทางเปิดแล้วเอ้า
ไปละไป กูไก่ละไป
เอ้ยเร็วๆยิงยิงดิยิงดิ
กูวิ่งยิงเดี๋ยวไม่วิ่ง
เฮียแม่งลูกกระสุนหมดเหมือนฟันครับ เฮ้ยไม่หมดไม่หมด ไก่รับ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 
เปิดประตูเรียบร้อย
ตกเปิดยังเฮ้ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เชี่ย มา
ไป
เป็นลูกอะครับ
เฮ้ยเจอกูไก่แล้ว
Hello what's up guy ปัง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 ไก่รับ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 
แกนี่แล้วเรียบร้อย
รับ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 
กูไก่หลับไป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 
รับ
แม่งกระสุนหมดควย
เฮ้ยกระสุนกระสุนรับรับ
ไอ้กระสุน
ไปต่อไปต่อเลยครับไป
ไป
ต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยครับ
เฮ้ยกูล้มกูจะล้มแล้วช่วยด้วยเร็ว
กูไม่ช่วยมึงหรอกครับเร็วขึ้นมาครับ
ควยกูล้มอยู่แล้ว
มีใครเหลือบ้างครับตอนนี้ไอ้นุกอะ
เช็คแป๊ะก่อน
อยู่ครับ
โอ้นุกนำไปแล้วครับ เร็ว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 ไอ้เหี้ยนุกมึงวิ่งดิไปเปิดประตูให้อ๋อนี่ไปหาร้อยโทนะครับนุกนำครับ เขาเป็นผู้ช่ำชองด้านการหามาก อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
หาอะไรมาไม่รู้หาหงหาหอยหาทุกอย่างไอ้นุกอะ
โอ้ยหอยอะไรครับไม่มีหอยครับ อันนี้หรือเปล่าไอ้ฟาด กูเปิดหมดครับเจอเฮียอะไรไม่รู้กูเปิดหมดเลี่ยม เดลิเดด ยิงไปครับ มันอยู่ทางไหนวะ เจอยังเจอแล้วครับเจอแล้วครับเราเจอแล้วเราเจอร้อยโทอีฟแล้วครับ
เฮ้ยจะตายแล้ว
บอกเอาอีอี
อีพ่อมึงครับ ตกลงมันอีฟหรืออีว่าอันนี้ถ้าผมอ่านผิดผมก็ขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับผมกากากันครับคุยยิงดิสัตว์
ระเบิดไปแดงพวกมึงอะ
หน้าที่เราก็คือว่าคุ้มกันนะครับ
คุ้มกันร้อยโทอีว่า
เฮ้ยเฮียยิงดินุกมึงปล่อยให้อีว่าโดนยิงเลย
กระสุนหมด
ตกลงมึงอ่านว่าอีฟหรืออีว่าไอ้สัตว์
เลือดกูจะหมดกูเก็บเลือดไอ้วิชิตกูล้มเลย
คนล้มมาเยอะแล้วนะครับ
เอ้ยเชี่ยล้มจน
ผมยังไม่ล้มเลยนะครับตานี้โอ้โห
ล้มจนไม่อยากจะล้มอ่ะ
ผมก็ยังไม่ล้มครับ เหมือนฝันครับ
พวกมึงอยู่ทางไหนกันวะ
ไปคุ้มกันดิเฮ้ย รับ
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยข้างหลังอ่ะยิงดิโอ้ย
เฮ้ยกูนำหน้ามาแล้วเว้ย
เอ้ยขอเลือดขอเลือด เดลิเดดผมไปช้า
เฮ้ยกูนำหน้ามาแล้วตรงนี้แล้วไอ้พวกมึงดิเอาระเบิดไปแดก
ช่วยกูด้วยไปเร็วเร็วเร็วเฮียเดี๋ยวมันติดบั๊ก
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวมันติดบั๊ก
ไปดิ
เร็ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
กูอยู่หน้าประตูแล้ว
กูวิ่งอยู่เดี๋ยวมัน
ร้อยโถเข้ามาก่อนคนอื่นไม่ต้องสนใจร้อยโถเข้ามาก่อน
คุยแล้วกูก็ติดบั๊กกูไปไม่ได้เหมือนกัน
น้ำน้ำน้ำ
ไป
ไปตามมา
ตอนนี้ใครมีระเบิดปานะครับปาระเบิด
ไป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 
ใครมีระเบิดปาระเบิด ใครมีระเบิดปาระเบิดครับ แป้ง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 สัตว์เลอะเทอะเลอะเทอะ คุณดูเลือดของร้อยโถมั้งครับ เดี๋ยวเลือดร้อยโถหมดแล้วก็จบเกมนะครับมึงจะฝันครับ ตรงนี้เราต้องไปเรียกเฮลิคอปเตอร์ครับ
เรียกยังไงวะ
คุณไม้ไปกับผมครับเร็วๆไอ้นุกก็ด้วยไป
อยู่ข้างบนแล้ว
อยู่ตรงไหน
ข้างบนเนี่ย
กด E ดิ
กด E ยังไงอะ
กด E ไอ้ฝาต้องอยู่ข้างบนฐานนู่นเห็นไหมที่มันมีสีส้มๆอ่ะ
แต่ทำไมนี่กูโดน GM กูจะปาระเบิดให้ใส่ GM ให้
คนระวังบอสนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสถือ RPG นะครับ
ผมจะ RPG เอ้ยผมจะเอาระเบิดปาใส่บอสนะครับ
อุ้ย
บูม
โดนไหมครับ
ไม่โดนครับตกพื้นครับ
โดนครับ RPG ครับ
ปลายตา
เออ เออพวกกากทั้งหลาย
โอ้โหเฮียมันตรงนี้มันมีที่เกิดนี่ว่าโอ้โหเฮียแม่งกูไม่น่าเกิดตรงนี้เลยไป นี่ครับขึ้นมาข้างบนนี่ครับ เร็ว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 เอาไอ้เฮียเราเดินลงมาพ่อมึงโอ้ยสัตว์โอ้ยล้ม เฮียอะไรวะ
ไหนอะ หาไม่เจอ
ไปดิไปดิ คุณเดินมาข้างบนนี่ครับ
เดี๋ยวกูอยู่กับร้อยโถเองเดี๋ยวกูอยู่กับร้อยโถเองเอ้าเฮ้ย
เฮีย มึงไปเลยสัตว์ไปเลยเอ้ยเอ้ย
ไปไหน
เอ้ย
เอ้า จบ
no.